ครับ นี่ก็คือยานพาหนะที่สามารถแล่นตามน้ำและทวนน้ำได้นะครับ จะประกอบไปด้วย ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นห้องโดยสารนะครับ ส่วนสำคัญต่อมาก็คือกังหันนะครับ กังหันนี้จะถูกหุ้มด้วยพลาสติก ครอบเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศข้างนอกรบกวน แต่ส่วนข้างล่างจะถูกเปิดเอาไว้เพื่อให้กระแสน้ำนะครับ สามารถซัดไปได้ เมื่อซัดแล้วกังหันก็จะหมุนนะครับ ส่งแรงผ่านสายพานขึ้นไปหาพุลเล ซึ่งต้องคำนวณขนาดเอาไว้ในการคำนวณว่านี่จะสามารถวิ่งตามน้ำได้หรือไม่ รถคันนี้นะครับ ถูกออกแบบให้รางอยู่ด้านบนหลังคาให้เหมือนรถกระเช้า ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้รางเนี่ยนะครับ มันได้กีดขวางเรือที่จะเข้ามาจอดในฝั่งได้นะครับ ครับ ปรับลงได้อย่างนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้